สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาชมระบบ Magicair นะครับ ว่ามันมีลูกเล่นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Vellfire ตัว สี่สิบ ป้ายแดงนะครับสำหรับกลุ่มตัว สี่สิบ คันนี้ก็เป็นคันที่ เจ็ด แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ เบอร์สามครับ เบอร์สามนี่ก็จะเมมไว้ยกสูงสุดนะครับ ก็ยืดได้ประมาณ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า เซนสบายๆ ก็คือเท่ารถ standard ป้ายแดงใส่ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ กลับมาที่ระดับวิ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับเมมไว้วิ่งหล่อๆ วิ่งใช้งานนะครับ โอ้ขอบอกว่าวิ่งประมาณนี้แล้วโช้คถุงลมที่ร้าน วิ่งเนียนโคตรๆเลยครับ เบอร์หนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เมมไว้วิ่งเล่นนะครับ วิ่งเตี้ยนะครับ กลับมาที่ระดับวิ่งครับ สัมผัสด้วยปลายนิ้วนะครับ กดปุ๊บยกปั๊บนะครับ แล้วก็เบอร์สองนะครับ อันนี้เราก็จะเมมสูงกว่าระดับวิ่งประมาณสองเซนนะครับ ก็เอาไว้เวลายกเนินไม่ค่อยใหญ่นะครับ กองครับ งานติดตั้งทางร้าน K-Stance เราไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ชำนาญเรื่อง Alphard Vellfire อยู่แล้วครับ ก็ผลงานมาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าคันนะครับ ใกล้ๆจะแตะ สองร้อย คันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับจอดกองนะครับ เพื่อนๆว่าไงครับ หล่อไหมครับ ตอนนี้ระบบทั้งหมดนะครับ เราก็เชื่อมผ่านมือถือนะครับ คู่หน้าครับ ทั้งหมดมันแยกอิสระนะครับ หน้าหลังซ้ายขวากดแยกได้ทีละล้อนะครับ แล้วก็เวลาถ้ามีคนนั่งหลังหรือขึ้นขึ้นลงลงนี่นะครับ ระบบก็จะชดเชยลมนะครับ จะดันความสูงไว้ตามที่เราเมมเลยนะครับ ก็จะไม่ได้สนใจเลยฮะว่าข้างบนมีน้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงฮะ คู่หลังครับ คันนี้ใช้งบประมาณไปทั้งหมดประมาณ หกแสน บาทนะครับ ก็จะมีล้อ บี ซี Forged แท้นะครับ ยาง สองสี่ห้า สี่สิบ ยี่สิบ โตโยทันผ่านนะครับ ชุดเบรก Cadillac ตรงรุ่นหน้าหลังนะครับ ก็ชุดระบบ Memory ของ Magicair นะครับ จับคู่กับช่วงล่าง hdrive ตัว S-Spec ตรงรุ่นนะครับ ชุดแต่ง Vellfire ตรงรุ่นงานสีขาวตัดดำนะครับ แล้วก็มีเติมนิดนึงก็เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ